สำหรับคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นหมวกนะคะที่เป็นยูนิคอร์นนั่นเองนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะมีชื่อว่า Punch Simulator นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านบนนะจะมีสัญลักษณ์นะคะเป็น Free Limited UGC นั่นเองพอเรากดเข้ามานะคะจะมี quest สามอย่างให้เราทำนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการเอาชนะ Buff Noob Boss ค่ะ ในโลกที่หนึ่งนะคะให้ชนะหนึ่งครั้งค่ะ และการที่สองนะคะจะเป็นการเอาชนะ Cowboy Boss ในโลกที่สองเนี่ยให้ชนะหนึ่งครั้งนะคะส่วนอันสุดท้ายนะคะจะเป็นการเปิดไข่ค่ะ ให้ได้ระดับตำนานนะคะ Legendary เนี่ยให้ได้ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวค่ะ จะเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะหากว่าทำสำเร็จนะคะทั้งหมดสาม quest เนี่ยเราเป็น ห้าพัน คนแรกที่ทำสำเร็จนะคะ สามารถมากดปุ่มเคลมค่ะ เพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะ ตอนนี้นะคะเขาจะมีบอกอยู่ค่ะว่าตอนนี้ของคงเหลือกี่ชิ้นนะคะ ซึ่งยังมีเหลือนะคะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชิ้นนั่นเองค่ะในโลกที่หนึ่งนะคะ Buff Noob Boss เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับ Cowboy Boss เนี่ยเขาจะอยู่ในโลกที่สองนะคะ เราเนี่ยจะต้องเข้าประตูวาร์ปไปกันก่อนนะ นี่นะคะพอเรามาถึงโลกที่สองแล้วเนี่ย Cowboy Boss นะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะคะ และส่วนสำหรับไข่นะคะ ทุกๆโลกเนี่ยเขาจะมีไข่ให้เราเปิดค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องเปิดไข่ให้ได้ระดับ Legendary ด้วยนะคะ โอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ